สวัสดีครับ นี่ วันนี้ มา มาที่สุพรรณ เราได้กล้วย กล้วยที่ห่ามๆเนี้ยไม่ไม่ไม่สุกมากเงี้ยนะฮะพอดีมีสูตรคือแม่เขาบอกว่าเอาไปเชื่อม นะครับ เดี๋ยวผม จะทำให้ดูว่าเชื่อมแบบไหนยังไง อันนี้คือเป็นสูตรของแม่ผมนะ สูตรแม่บุญนะครับ นี่เดี๋ยวทำให้ดูจะเป็นกล้วยเชื่อมที่ออกแดงๆอ่ะแดงๆเชื่อมน้ำตาลนะครับ ใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้หลายเดือนแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยมาก เดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวมาดูวิธีการทำนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะปอกกล้วยก่อน
ลักษณะของกล้วยคือ
นี่คือกล้วยจะต้องเป็นกล้วยห่ามๆนะเนี่ยอย่างเงี้ยฮะ สุกใหม่ๆอย่างเงี้ยห่ามๆแล้วก็ปอก เดี๋ยวเราจะปอกใส่ ในกระมังไว้แล้วเดี๋ยวเราจะผ่า นะครับ เดี๋ยวดู
เนี่ยกล้วยเนี่ยนะเนี่ยแต่วันนี้จะทำ กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมน้ำตาลนะแต่อันเนี้ยกล้วยเนี่ยจะให้ดูว่าเราใช้ยังไง ที่ว่ามันจะกินแล้วอร่อย นะมีมีแข็งแต่ว่านุ่มข้างในอยู่ กล้วยนี้สุกจากที่เราไปตัดมาสุกมาจากต้นเนี่ยจะใช้ประมาณนี้เนี่ย ทางนี้เราไม่เอาเนี่ยมันเขียวไปทำแล้วจะฝาดไอ้เละอย่างนี้ไม่เอางอมไปเนี่ยนี่เราก็ไม่เอาอันเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันงอมไปเราไม่เอาอย่างนี้ เนี่ยเอาประมาณนี้เนี่ย เนี่ยแล้วก็ลองแกะ เนี่ย อันไหนเขียวอย่างนี้เราก็ไม่เอามันจะฝาดนะ เสร็จแล้วเราเราแกะเสร็จเราก็แกะมาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็แกะมาจาก จากนี้แหละ เนี่ยเราจะแกะอย่างนี้มา ผ่าครึ่ง เอาแค่นี้แล้วก็แบ่งแค่แค่นี้พอ เนี่ยนะอันเนี้ยเวลาเราไปทำบวชชีมันก็จะอร่อยนะมันจะไม่เละเนี่ยนะ เนี่ย เอากำลังนี้นะแล้วน้ำปูนก็ไม่ต้องแช่ด้วยนะ ธรรมชาติมากเลยก็คือ เดี๋ยวเราเอาใส่หม้อแล้วเอาน้ำตาลใส่เอาน้ำใส่แล้วตั้งไฟได้เลย อันเนี้ยนะเดี๋ยวเราให้เราผ่าก่อนเดี๋ยวตั้งไฟเลยเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง ก็ออกมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูแล้วเวลาสุกเราจะให้ดูด้วยโอเคเนาะ อืมโอเค เนี่ยกล้วยเนี่ยนะเนี่ยแต่วันนี้จะทำ กล้วยเชื่อมกล้วยเชื่อมน้ำตาลนะแต่อันเนี้ยกล้วยเนี่ยจะให้ดูว่าเราใช้ยังไง ที่ว่ามันจะกินแล้วอร่อย นะมีมีแข็งแต่ว่านุ่มข้างในอยู่ กล้วยนี้สุกจากที่เราไปตัดมาสุกมาจากต้นเนี่ยจะใช้ประมาณนี้เนี่ย ทางนี้เราไม่เอาเนี่ยมันเขียวไปทำแล้วจะฝาดไอ้เละอย่างนี้ไม่เอางอมไปเนี่ยนี่เราก็ไม่เอาอันเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันงอมไปเราไม่เอาอย่างนี้ เนี่ยเอาประมาณนี้เนี่ย เนี่ยแล้วก็ลองแกะ เนี่ย อันไหนเขียวอย่างนี้เราก็ไม่เอามันจะฝาด เสร็จแล้วเราเราแกะเสร็จเราก็แกะมาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่ก็แกะมาจาก จากนี้แหละ เนี่ยเราจะแกะอย่างนี้มา ผ่าครึ่ง เอาแค่นี้แล้วก็แบ่งแค่แค่นี้พอเนี่ยนะอันเนี้ยเวลาเราไปทำบวชชีมันก็จะอร่อยนะมันจะไม่เละเนี่ยนะ เนี่ย เอากำลังนี้นะแล้วน้ำปูนก็ไม่ต้องแช่ด้วยนะ ธรรมชาติมากเลยก็คือ เดี๋ยวเราเอาใส่หม้อแล้วเอาน้ำตาลใส่เอาน้ำใส่แล้วตั้งไฟได้เลย อันเนี้ยนะเดี๋ยวให้เราผ่าก่อนเดี๋ยวตั้งไฟเลยเดี๋ยวจะให้ดูอีกทีนึง ว่าออกมาแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูแล้วเวลาสุกเราจะให้ดูด้วยโอเคเนาะ อืมโอเค ก่อน สองอย่างนี้ไม่หมดเลยนิดนึง แต่น้ำตาลเราก็จะใช้กะเอาใช้ประมาณนี้ อ่ะ นี่ มันต้องใช้เยอะหน่อยเห็นไหม เห็นไหมโอเคไหม เสร็จแล้วเอาน้ำใส่ ไม่ต้องใส่นะน้ำปูนน้ำอะไรไม่ต้องแช่นะเพราะว่ากล้วยมันห่ามไม่ต้องใช้เราจะได้ไม่ต้องกินสารเคมีเปิดไฟ เปิดไฟไว้อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวให้มันเดือดเราถ่ายอีกทีแล้วสุกมาดูทีนึงโอเคพอ แค่นั้นแหละ ให้ดู ว่ามันเดือดเป็นยังไงเนี่ย พอมันเดือดใช่ไหมเราซ้อนฟองออกเนี่ย ถ้าเราไม่ออกมันติดเป็นฟองอ่ะนี่ก็แต่เราไม่ต้องมายืนเฝ้าตักก็ช้อนทีเราก็ปล่อยไว้ เนี่ยมันจะใสเห็นไหม เนี่ยใสแบบเนี้ย ส่วนอันนิ่มเรามีมาให้ดูว่าทำไมเราถึงไม่ให้ใส่มันจะเละเนี่ยเอาใส่มาให้ดูอันหนึ่ง คือถ้านิ่มนะจะเละอย่างนี้ อันนี้กำลังดีก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวสักพักให้แห้งเรามาดูทีนึง เริ่มเคี่ยวก็เบาไฟ พอแล้ว เอานิดนึง
ไปสิ
อืม
ข้างหลังหอคอยที่ไรก็เท่านี้
ไหนจะได้มาดีนะที่ไม่ได้พูด
ปิดไปแล้วพี่พัก
อืม
ขึ้นกินข้าวหมดลูกเลยนุช